สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นคลิปที่2นะครับ ก็มา ว่าจะมารีวิวรถนะครับ นี่ครับ ให้ดูเป็นภาพรวมๆก่อนนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna.
รีวิวรถนะครับนี้ ให้ดูภาพรวมๆก่อนครับ นี่ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ มี กุญแจครับนี่ครับ มีบล็อกมีอะไรครับ ไว้ทำรถครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับ ที่เข้ามากดติดตามนะครับ นี่ครับ ให้ดูรถรอบๆกันครับ รถคู่ใจของผมเองครับ นี่ ก็มา เริ่มรีวิวก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ โลนะครับ อันนี้ติดเกียร์ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวถอนเกียร์ก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็น ขอบ โยโวนะครับ คู่ละ900 บาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะมา อันนี้เราแค่มา รีวิวก่อนนะครับ ต่อไปจะมาแบบคิดราคาให้ดูนะครับแต่ละอย่างนะครับ ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่กี่บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นขอบโยกูนะครับ900นะครับฝั่งนู้นครับ คู่ละนะครับ900อันนี้ก็จะเป็นยางนะครับ เปลี่ยนใหม่เมื่อวานครับ นี่ครับ45/90ครับ ก็จริงๆมันเล็กมากนะครับยางนี้แต่ว่า แบบ ยางในมันใหญ่ครับ ตอนนี้ FC มันก็ว่าใหญ่ไหมผมว่าก็ใหญ่มากนะสำหรับผม สำหรับวัยรุ่นนะครับ ที่เป็นสเตอร์นะครับนี่ครับสเตอร์นะครับ25ครับ นี่ครับเราจะมาบอกหมดเลยนะครับ นี่ครับ โอ้26ครับผิดสเตอร์นี่เป็นสเตอร์26นะครับ ตอนแรกใส่25นะครับ แต่มันไม่ตัดนะครับก็เลยใส่26นี่ครับ อันนี้ก็คือ หางปลานะครับ สีทองครับสีเฟียวฟ้าวครับ นี่ครับ แล้วก็ arm นะครับ arm นี้ก็จะเป็น arm BST นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ 1,100นะครับ นี่ครับ arm แล้วก็เป็น โซ่นี่ครับโซ่เลสครับ นี่ครับรออะไรไหมครับรอดู พอได้ครับ ก็ไม่ลื่นมากแต่ก็ลื่นครับ สเตอร์หน้าครับเป็นสเตอร์13ครับ นี่ครับดูชัดๆครับ13แล้วก็ เบาะนะครับ นมซิลินนะครับ ใบนี้ก็ ซื้อมานะครับส่วน FC นะครับที่ส่งให้วันนั้นก็ยังอยู่นะครับเก็บไว้อย่างดีนะครับ ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ ดูภาพรวมๆครับ มาดูชุดหน้าบ้างครับชุดหน้าก็เป็นของเดิมทุกอย่างนะครับ ของเดิมนี่ โยโกงนะครับอันนี้ไฟนะครับ ไฟนี้หายากนะครับนี่ สีดำนี้25 บาทนะครับส่วน อันนี้สีแดงก็70 บาทครับ ภาพรวมๆเลยครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เบรกลอยฟ้านะครับนี่ เป็นไงครับ มี ไล่เบาครับนิดหน่อย นี่ก็เป็นท่อนะครับ ท่อช่างนะครับช่างทำให้ นี่ครับ ก็ข้างหลังน่าจะเสร็จแล้วนะครับ โอเคต่อไปดุมสเตอร์ครับเวฟร้อยใส่ของเวฟร้อยนะครับ นี่ครับ ไหลอยู่ครับหมุนนิดเดียวเองครับนี่ดูมือครับ ดูมือ นี่นิดเดียวเองครับ แรงขนาดนี้ครับโชคก็เป็นโชคเดิมนะครับ นี่ครับไล่หมดเลยครับ ก็จริงๆเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์อะไรไล่เยอะครับ อันนี้ก็เป็นปลอกแฮนด์ ของ Modify ครับอยู่ Modify ไปซื้อมา ก็ FC นะครับอยากรู้สเต็ปเครื่องไหมครับ ถ้าอยากรู้นะครับ กดไลค์มานะครับอันนี้ยังไม่บอกนะครับ ถ้าอยากรู้กดไลค์มาให้ถึง20ไลค์ขอ20ไลค์ไปก่อนนะครับช่วงนี้ นี่ครับ ภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ ถ้าอยากรู้สเต็ปเครื่องครับ กดไลค์นะครับ20ไลค์ พอเลยครับ ตอนแรกแบบมันเชงมากเลยนะครับเป็นรถสายชิงครับ แต่ว่าผมแบบ ไปซื้อยางผิดนะครับซื้อยางใส่ผิดก็เลย ใหญ่ประมาณนิดนึงส่วนบางโคลนข้างในนี้ก็ถอดออกนะครับนี่ ครับจริงๆจะมี ตรงนี้นะครับต่อมาอีกนะครับนี่ต่อมาตรงนี้แล้วก็ มีบางโคลนตรงนี้นะครับมันยาวกว่านี้อันนี้คือตัดออกนะครับนี่ อันนี้ตัดออก ให้ดูข้างใน นี่ครับโล่งโจ้งเลยครับ โล่งโจ้งครับ โล่งครับ แต่ก่อนก็ ถอดเลยแต่โคตรซี่โครงครับ ตอนนี้ก็ ลองทำตามใจแม่ครับแม่บอกให้ ลองใส่ชุดสีใส่อะไรดูจะดูสวยครับ ลองใส่ตามแม่ดูครับ รีวิวครับวันนี้รีวิว ก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนมากก็จะ ลงทางเครื่องมากกว่านะครับ ส่วนภายนอกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็เครื่อง โอ้ แต่งภายนอกนี่แต่งเครื่องไปเยอะกว่าอีกครับไม่ลืมยางครับ ยางข้างหน้าก็ 45/90 เหมือนกันนะครับ นี่ 45/90 เหมือนกัน ก็โหลดหน้าครับนี่ โหลดหน้านิดเดียวครับแต่ว่าทำมาคนกดนะครับนี่ มันจะกดได้อย่างนี้ครับ ว่าจะทำให้สุดอยู่ครับอันนี้ กดให้สุดครับ ดุมหน้าก็ดุมหน้าเดิม นี่ครับ เครื่องครับดูครับรอยกาวก็มีครับ รอยเกะใหม่ๆครับ ก็ทำได้ประมาณ เกือบถึงเดือนแล้วเลยครับ ดูคอครับนี่ คอท่อครับคอ30นะครับ ใหญ่ ใหญ่มากครับ วิ่งดีครับผม ก็น็อตหายมาแล้วครับ น็อตหายมาแล้ว นี่ก็รีวิวทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จริงๆมีสตาร์ทขาด้วยนะครับนี่ ครับสตาร์ทขา แต่ว่าถอดออกครับ นี่สตาร์ทขาอยู่ข้างล่างนี้ครับ ก็ของเยอะครับ ซ่อมรถอย่างเดียว ก็ภาษาวัยรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพลา นี่ครับเพลาแต่งครับ ทองกันครับอันนี้หางปลาก็ทองครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ขาตั้ง อาจจะกวนๆหน่อยนะครับ นี่ครับโล่งเลยครับ โล่งเลยไม่มีอะไรครับ ยังจัดทรงไม่อยู่ครับเก็บทรงยังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับ ก็ตอนแรกผมยอมรับเลยครับว่า ยางนี่เล็กมากเล็กมากเลย แต่ว่าตอนนี้ มันก็ใหญ่ๆครับ มันซื้อมาผิดครับไปเปลี่ยนเมื่อวาน ซื้อมาผิด โอเคครับเดี๋ยวเรา มาฟังเสียงนะครับ ตอนแรกก็เดี๋ยวครับ ตอนแรกเป็นใส่เป็นดูดสดนะครับ กรองเลดยาว แต่ว่าตอนนี้ก็เจาะกรองเอาครับ เจาะเอานะครับนี่ไม่ได้ใส่กรองเฉยๆครับเจาะกรองเอา ใส่แบบหุ้มกรอง นี่ครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเบิ้ลกันหนึ่งรอบ แต่ขอไม่เบิ้ลตันครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านครับ นี่ครับ ครับเสียงว่าใจครับ จะมีเสียง ซื่อที่หน่อยนะครับ เสียงกลองครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she